สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ EVD นะครับเป็น EVD Portable DVD นั่นเองนะครับเป็นเครื่องเล่น DVD พกพาแบบมีจอนะครับตัวนี้จอใหญ่ทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องรีวิวให้ทุกท่านดูนะครับ จอใหญ่ทีเดียวนะครับจอ15นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้จอ10ถ้าไม่ถึง15ก็น่าจะ14นะครับประมาณนี้นะครับแต่ก็โดยรวมก็ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับจอใหญ่ทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับจะต้องเสียบปลั๊กไฟนี่ครับปลั๊กไฟมันอะแดปเตอร์มันจะต้องเสียบปลั๊กตลอดนะครับเวลาใช้งานนะครับตัวนี้ จอใหญ่ทีเดียวนะครับผมให้เลยว่า น่าจะ14นิ้วนะครับไม่14ก็15นะครับตัวนี้ไม่มีข้อมูลนะครับแต่ว่า ตัวใหญ่ทีเดียวไม่มีแบตเตอรี่เราต้องใช้ สายอะแดปเตอร์เสียบอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับเวลานะครับดูข้างๆก่อนนะครับมีช่องเสียบ USB นะครับแล้วก็ช่องเสียบSD card ได้นะครับแล้วก็วิดีโอ out ต่อออกจอได้นะครับ แล้วก็เสียบออก สัญญาณเสียงออกแอมได้หรือว่าหูฟังนะครับแล้วก็ สัญญาณ AV in นะครับต่อกล่องดิจิตอลนะครับเข้าตรงนี้แล้วก็อันนี้ปุ่ม power on off นะครับตอนนี้ off ไว้อยู่นะครับถ้าเลื่อนมาทางนี้ก็จะเป็น on มาทางนี้ off ตัวนี้เป็นช่องเสียบสายอะแดปเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับนี่ครับช่องเสียบสายไฟอันนี้แหละ ตัวนี้เป็นช่องเสียบออก คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับว่า เป็นช่องเขาเรียกว่า VGA นะครับเหมือนคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเราต่อออกจออื่นๆได้นะครับต่อออกโปรเจคเตอร์ได้ ต่อไปออกคอมอีกจอหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กเลยนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์มันนะครับเสียบไฟฟ้าอะแดปเตอร์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับปุ๊บเลยหลังจากที่เสียบเข้าไปก็เลื่อนปุ่ม power มาทาง on นะครับตัวนี้ปุ๊บนี่ครับหลังจากเลื่อนมาฝั่งนี้ปุ๊บเดี๋ยวจอมันก็จะติดนะครับหน้าจอก็จะติดนะครับ นี่นะครับหน้าจอติดแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมจะทดสอบนะครับผมจะทดสอบ การเสียบ USB ในการฟังเพลงนะครับนี่ USB ผมเอาเพลง MP3 ก๊อปใส่มาแล้วนะครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยปุ๊บดันเข้าให้แน่นๆนะครับเสียบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เสียบแล้วทีนี้ก็มาดูกันนะครับมันก็ นี่ครับมันเล่นอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ USB นะครับนี่คือการเสียบ USB เดี๋ยวผมเลื่อนไปเพลงถัดไป เล่นนานไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์ครับ นี่ครับ เสียงดังดีทีเดียวนะครับ พอแล้วครับคุณผู้ชมครับพอแล้วก็ถอดออกได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่เล่น USB แล้วเราก็ถอดออกเก็บไว้นะครับอันนี้เพลงจาก USB นะครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับการเล่นแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับแผ่นตัวนี้เป็น CD Audio นะครับตัวนี้ลำโพงใหญ่มากแล้วก็เสียงดีมากนะครับทีนี้ก็เพลง Audio นะครับทีนี้เป็น CD Audio นะครับคุณผู้ชมครับ ลองดูนะครับกำลัง loading อยู่เดี๋ยวมันก็อ่านนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่ใหญ่นะครับจอใหญ่แล้วก็สวยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดนะครับนี่ครับเล่นแล้วครับ CD Audio นะครับ กด next ได้เลยนะครับกด next ตรงนี้นะครับนี่ครับกด next ตรงนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรากด next อีกนะครับ นี่เพลงเก่าๆนะครับคุณผู้ชมครับ CD Audio เพลงเก่าๆให้ฟังนานไม่ได้นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ stop ตรงนี้นะครับ stop แล้วก็เวลาเอาถาดออกจะต้องเลื่อนมาทางนี้นิดหนึ่งแบบนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นปึ๊บนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้สภาพใหม่มากนะครับพลาสติกนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับหุ้มนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นมือหนึ่งนั่นแหละครับแต่ว่ามันอาจจะตกรุ่นตกอะไรมาแล้วนะครับผมไปเหมามานะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ พลาสติกยังอยู่เลยนะครับยังหุ้มอยู่เลยอันนี้ MP3 นะครับทีนี้ก็เล่นแผ่น MP3 แล้วนะครับ กำลังอ่านนะครับมาดูซิว่าการอ่านแผ่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมใส่แผ่น MP3 เข้าไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็กำลัง loading อยู่นะครับดูครับนี่ครับ ขึ้นรายชื่อเพลงขึ้นมานะครับเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับเล่นอัตโนมัติเลยนะครับ พอนะครับคุณผู้ชมครับให้ฟังเพลงได้ไม่นานนะครับ ถ้าฟังนานเดี๋ยวเวลาอัปโหลดขึ้น YouTube มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ต่อไปเป็นแผ่น VCD นะครับทีนี้ก็เป็นหนังแล้วนะครับ VCD นะครับเพลงผ่านไป CD Audio ผ่านไป MP3 ผ่านไปต่อไปก็เป็น VCD ภาพยนตร์นะครับเป็นการชมภาพยนตร์นะครับทีนี้ VCD กับ DVD ตอนนี้ลอง VCD ก่อนนี่ครับ VCD นะครับหนังเรื่องแหยมยโสธรนะครับคุณผู้ชมครับ
มานำอ้ายนี่ปลอดภัย
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
หนีเด้อหนีเด้อเตะปากกูเด้อ
เสียงดังดีทีเดียวนะครับลำโพงครับพอแล้วครับคุณผู้ชมครับ มีแผ่นต่อไปรออยู่แผ่น DVD นะครับทีนี้ครับ นี่ครับแผ่น DVD นะครับทีนี้ ผมจะทดสอบให้ดูทุกแผ่นที่มันอ่านได้นะครับตั้งแต่ CD Audio แล้วก็ MP3 VCD DVD นะครับทีนี้ก็เล่นแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ การอ่านแผ่นจะเป็นอย่างไรบ้างอ่านแผ่นดีแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตัวนี้จอผมว่าน่าจะประมาณสัก 14 นิ้วนะครับคุณผู้ชม ถ้า 15 นี่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่าแต่ก็เอาประมาณไว้เลยนะครับก็ใหญ่กว่า AJ ที่ผมเคยรีวิวนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ DVD ครับ การเล่นแผ่นดีทีเดียวนะครับเสียงยังเร่งได้อีกนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับเสียงเพิ่งเท่าไหร่17 เองนะครับ ขนาด 17 ยังดังขนาดนี้นะครับเร่งได้ตั้ง 20 นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเสียงลำโพงเขานี้ดังดีทีเดียวนะครับแล้วก็เมนูใหญ่ชัดเจนแล้วก็จอใหญ่ชัดเจนคุ้มค่ามากนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ถือว่าได้จอใหญ่แล้วก็ได้คุ้มค่านะครับคุณผู้ชมครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตัวนี้ ซึ่งจอใหญ่กว่า AJ นะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าซื้อใหม่ๆก็น่าจะประมาณสัก 4,900 5,900 นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับตอนนี้เล่นแล้วนะครับก็กำลังรออ่านแผ่นอยู่นะครับ สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับเครื่องเล่น EVD นะครับ Portable EVD DVD Player นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นตัวจอใหญ่แล้วก็สภาพใหม่นะครับพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับเล่นแล้วครับ เล่นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ก็กด play ได้เลยนะครับถ้ามันขึ้นเมนูมาแบบนี้แล้วก็กด play นะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากการรีวิวการเล่นแผ่นการเสียบ USB ผ่านไปก็จบการรีวิวนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ 1,200 บาทเท่ากับ AJ เลยแต่ได้จอใหญ่กว่า AJ นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็การอ่านแผ่นนี้อ่านดีเยี่ยมเลยนะครับคุณผู้ชมขาย 1,200 บาทนะครับสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ